Enjoy กับการตีก๊วนนะฮะ มันต้องมีสักก๊วนแหละที่มันเหมาะสมกับเรา สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง สิบ เรื่องจริงของการตีก๊วนแบดมินตันนะฮะ ที่คุณอาจไม่รู้ โอเค เริ่มเกริ่นก่อนนะฮะ คือวงการแบดมินตันนะฮะ การจะตีกับเพื่อนหรือก็ตีหน้าบ้านนะเดี๋ยวนี้มันทำได้ยากนะ หรือจะตีครอบครัวเวลาอาจจะไม่ได้หรือมืออาจจะไม่เท่ากันเนาะแบบเราเก่งกว่าหรือที่บ้านเก่งกว่า มันก็จะมีการจัดก๊วนขึ้นมาฮะ การจัดก๊วนเนี่ยคือเราก็เอาแบบสมมติผมจัดที่รามอินทรา ก็ลาดพร้าวรามคำแหงวัชรพลก็จะมาตีกันปุ๊บเราก็จะได้เจอคนใหม่ๆได้ปะทะฝีมือใหม่ๆบ้างอันนี้คือการจัดก๊วนเนาะโอเคการจัดก๊วนบางคนอาจจะไม่รู้กฎกติกาหรือว่าการเขาเรียกอะไรเข้าร่วมสังคมเพราะว่าแรกๆกับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงๆมันมีแบบนี้ด้วยไปฟังข้อแรกการเสิร์ฟยิงฮะเสิร์ฟยิงผิดไหมสำหรับผมอ่ะผมมองว่าอยากยิงก็ยิงไปแต่ทำคนอื่นอ่ะผมมองว่าเสิร์ฟยิงก็อาจจะดูไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะคือการเสิร์ฟยิงอ่ะจริงๆมันมีกติกากำหนดไว้ว่า หนึ่งจุดหนึ่งห้า เซนติเมตรนะก็ประมาณเอวผมเนาะผมเคยถามเพื่อนๆที่เคยไปตีเมืองนอกเขาบอกว่าการเสิร์ฟยิงเนี่ยคือเรื่องปกติแต่ถ้าเป็นเสิร์ฟยิงในไทยหรือในก๊วนเนี่ยบางก๊วนก็จะมีข้อห้ามเลยว่าห้ามเสิร์ฟยิงนะห้ามเสิร์ฟ quick serve หรือว่า back และดีดไปข้างหลังบางก๊วนเขาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนาะบางก๊วนก็งดไปเลยเนาะหรือบางก๊วนก็อาจจะมีบ้างแต่ก็จะมีคนสงสัยว่าเอ้ยก็คุณยืนชิดเส้นอะใช่ฮะคุณยืนชิดเส้นคือการยืนชิดเส้นอ่ะมันจะมีเส้นบ่งบอกอยู่ว่าเท้าคุณห้ามเลยตรงนี้แต่การเสิร์ฟยิงอ่ะมันไม่มี umpire หรือว่าคนจับดูว่าคุณอ่ะจะเกินหนึ่งร้อยสิบห้าเซนหรือเปล่าเลยตัดปัญหาฮะรวมถึงการแข่งแบดเว็บต่างๆนะมือบนผมไม่แน่ใจว่ามียิงหรือเปล่าแต่มือกลางถึงมือล่างไม่มีแน่นอนหลายๆก๊วนก็จะไม่ให้ยิงนะเพื่อตัดปัญหาตรงนี้ออกไปนะฮะทุกคนสอง request ฮะการ request เนี่ยคือมันเป็นการที่สมมุติว่าผมอยากตีกับคนเก่งๆคนนี้ใช่ไหมโอเคก็ request ได้ฮะแต่บางทีการ request อ่ะเราไม่ควร request แบบว่าคนเนี้ยสองเกมสามเกมเพราะว่าเขาก็อาจจะไม่อยากตีกับเราเข้าใจปะแต่ว่าถ้าคุณ request กันเองสี่คนอย่างเงี้ยมันโอเคจะ request กี่เกมก็ได้นั้นนั่นคือคุณตัดสินใจเองสมมุติว่าผมจะ request คนเนี้ยสองสามเกมอันนั้นก็ไม่ควรทำนะฮะคุณก็ต้องเออเดินไปถามเขาว่าเอ้ยตีกับผมได้ไหมนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะสามฮะสอนในเกมสอนในเกมเนี่ยคือมันเป็นการที่แบบทำไมคุณไม่ตีอย่างนี้ล่ะซึ่งมันไม่สมควรนะฮะผมบอกเลยว่ามันไม่สมควรแต่ถ้าคู่ของคุณเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทคุณหรือว่าคนที่คอยจะรับฟังของคุณเขายอมอยากให้สอนโอเคคุณสอนได้ฮะแต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณไปเจอกันครั้งแรกไม่แนะนำให้สอนฮะเพราะว่าคือเขาอยากมาสนุกเนาะเขาไม่ได้อยากจะมาเรียนรู้แบดมินตันขนาดนั้นอย่าไปสอนเขาฮะก็ปล่อยให้เกมจบไปแค่นั้นฮะเขา ชอบแบบนั้นรักแบบนั้นก็ให้เขาตีแบบนั้นไปเนาะอย่าไปบังคับจิตใจเขาว่าเฮ้ยคุณต้องตีอย่างนั้นนะอย่างนี้นะเขาไม่ได้อยากมาเรียนแบดเขาอยากจะมาตีก๊วนแบดนะครับสี่เขี่ยลูกบางคนอ่ะเขี่ยลูกโดยที่ไม่ตั้งใจเป็นไปได้ครับอยากให้ตักลูกแล้วก็ตีให้เขาหรือว่าหยิบลูกแล้วก็ส่งให้เขาแต่อย่าไปแบบเขี่ยแบบปัดปัดปัดมันเป็นการเสียมารยาทซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่รู้มือใหม่ก็อาจจะไม่รู้ว่าตรงนั้นอ่ะมันคือการเสียมารยาทนะก็พยายามเอาลูกให้เขาถึงมือหรือว่าตีใช้แร็กเก็ตเนี่ยเราเสิร์ฟให้เขานั่นคือการรักษามารยาทห้าครับผมตีไม่สนุกแล้วเดินออกเกมอันเนี้ยมันเหมือนการที่คุณไม่ให้เกียรติฝั่งเราแล้วก็ฝั่งตรงข้ามด้วยกันคุณไม่สนุกไม่อยากตีอ่ะจริงนึงครับมันไม่เยอะหรอกครับยี่สิบเอ็ดแต้มอ่ะถ้าไม่ชอบจริงๆคนตีให้จบเกมไปเนาะแล้วก็เอออาจจะไม่ตีกับเขาอีกซึ่งมันมีสองกรณีนะอย่างแรกเลยคือไม่สนุกและเดินออกเกมสองเนี่ยคือถ้าตีไม่ไหวหมายถึงคุณเหนื่อยหัวใจจะวายหรือว่าคุณสุขภาพไม่ดีหรือคุณตีได้แค่นี้จริงๆแล้วโอเคอันนั้นมันอีกกรณีหนึ่งเนาะต่อไปหกครับผมการไปตีก๊วนเนี่ยคือถ้าเราไม่ชอบอะไรให้บอกหัวหน้าก๊วนนะอย่าไปแบบโพสต์ลงโซเชียลให้ผมไปตีก๊วนนี้มันไม่สนุกเลยผมไปตีก๊วนนี้มันรอนานคือคุณพูดหัวหน้าก๊วนเลยครับว่าเฮ้ยผมขอผมขอตีสนุกกว่านี้ได้ไหมผมก็ตีหนักกว่านี้เลยได้ไหมผมรอนานแล้วอะไรเงี้ยคุณพูดไปเลยฮะไม่ต้องไปนั่งแบบว่าส่งโซเชียลลับหลังมันดูไม่ดีอะครับอันนี้มุมผมนะเจ็ดฮะคนเบาอยากตีหนักคือต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนว่าการตีก๊วนแบดมินตันผมขอยกตัวอย่างเป็นมือนะผมมือเอ็นผมอยากตีกับมือพีลบอ่ะพีลบเขาอาจจะยอมมาตีด้วยหนึ่งเกมคือทั้งสี่คนอะฝั่งเราสองฝั่งเขาสองถูกปะมันต้องหารค่าลูกเท่ากันสมมติว่าหารคนละสิบห้าบาทลงตัวคือหกสิบบาทคุณอะอาจจะแบบเฮ้ยผมเสียตังค์แล้วผมอยากตีแต่คนเก่งๆใช่ฮะคนเก่งๆเขาคิดแบบนั้นเหมือนกันผมเสียตังค์แล้วเหมือนกันก็อยากตีคนเก่งๆเหมือนกันเขาไม่ได้อยากตีเบาคุณคุณก็ต้องเข้าใจหัวก๊วนด้วยบางทีมันจัดให้ไม่ได้นะอันนี้ในมุมผมนะมันจัดให้ไม่ได้จริงๆหรือว่าเขาจะยอมตีสักเกมสองเกมมันนั้นก็ถือว่าเขาใจดีนะ <laughs> แต่อยากตีหนักแต่ว่าเราฝีมือไม่ถึงเราก็ต้องไปพัฒนาตัวเองให้มันตีหนักได้เท่าเขาเนาะสมมุติว่าคุณอยากตีเขาก็อยากตีอันนั้นก็เป็นเรื่องที่ happy กันทั้งสองฝ่ายถึงมันจะไม่ balance กัน ถือว่าโอเคคุณสมัครใจในการตีด้วยกันแต่นะฮะอย่าไปโทษเพื่อนร่วมทีมการตีก๊วนเนี่ยคือมันตีแค่สองเซตแล้วก็จบไปมันไม่ได้มีเงินรางวัลถ้วยรางวัลหรือว่าหอเกียรติยศในการชนะครั้งนั้นนะคุณเข้าใจใช่ไหม โอเคเราแพ้ก็คือแพ้จบไม่ต้องไปโทษเพื่อนร่วมทีมเราไม่ได้ไปแข่งขันกับใครฮะเราก็แค่ตีก๊วนแล้วแค่ออกกำลังกายสุขภาพจิตเนาะ <laughs> แค่นั้นฮะไม่ต้องไปแบบเฮ้ยคุณตีให้ดีกว่านี้ค่อยมาตีผมอันนั้นมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะฮะเก้าฮะอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของ mindset และความคิดตีแบดนะครับอย่าตีเอาแต่ตัวเองนะอย่าคิดว่าเฮ้ยผมจะเล่นคนเดียวผมมาเคยเจอประสบการณ์ที่แบบส่วนใหญ่ให้ผู้หญิงยืนหน้าผู้หญิงบางคนนะเขาไม่ชอบยืนหน้าเขาอยากยืนข้างหรือยืนหลัง โอเคบางทีมันก็ต้องแบ่งกันตีจะให้เขายืนหน้าอย่างเดียวแล้วเสียตังค์เท่ากันมันก็กระไรอยู่ใช่ปะ <laughs> คือสุดท้ายแล้วคอร์ดอ่ะคุณก็แบ่งกันตีคนละครึ่งก็ได้ถึงแม้เขาจะตีไม่ได้หรือจะตีได้เอาตัวเองเป็นที่ตั้งว่าเฮ้ยฉันต้องคุมเธอตลอดนะใครที่ตีกับผมจะรู้ว่าผมอ่ะถ้าอยากยืนหน้ายืนถ้าอยากยืนหลังยืนเลยแล้วแต่เขาต้องแบ่งกันตีนะฮะสิบฮะข้อสุดท้ายการคิดราคาจัดก๊วนแบดมินตันซึ่งราคามันไม่เท่ากันอยู่แล้วผมขอพูดในกรุงเทพนะเพราะในต่างจังหวัดผมจำได้ว่าค่าคอร์ตมัน ยี่สิบถึงสามสิบ บาทเองไม่ได้แพงค่าลูกก็ประมาณ สิบห้า บาท สิบหก บาท สิบเจ็ด บาท สิบแปด บาทอันนี้ก็แล้วแต่ก๊วนเนาะ ส่วนก๊วนของผมอ่ะแน่นอนฮะก๊วนของผมค่าคอร์ตอ่ะค่อนข้างแพงที่สนามคิดอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเราก็เลยเก็บ เก้าสิบ บาทคือครึ่งหนึ่งของสนามค่าลูกเราคิดถูก สิบห้า บาทได้กำไรไหมผมบอกเลยครับว่าได้กำไรฮะยี่สิบ สามสิบ คนเนี่ยเราน่าจะได้กำไรประมาณ ห้าถึงหกร้อย บาทแต่ว่าสมมุติว่าถ้าคอร์ตที่ไหนเหลือ หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้า อย่างเงี้ยกำไรก็จะเพิ่มขึ้นนะฮะสมมุติว่าผมไปตีคอร์ตคอร์ตหนึ่งเฮ้ยทำไมเก็บค่าคอร์ตแพงจังเก้าสิบ บาทแต่คุณต้องคิดก่อนว่าคอร์ตเนี่ยมันมีห้องน้ำที่ดีที่จอดรถที่ดีคอร์ตที่ดีไฟที่ดีการบริการที่ดีก็ต้องยอมแลกยอมเสียโดยการที่เอ้ยคุณต้องจ่ายแพงขึ้นหน่อยเนาะผมจะยกตัวอย่างนะพูดถึงค่าสนามอย่างเดียวนะก๊วนเนี้ยจ่ายเก้าสิบ บาทก๊วนเนี้ยจ่ายแปดสิบ บาทแต่ว่าห้องน้ำคอร์ตที่จอดรถ location มันต่างกันลิบลับคุณยอมเสียเพิ่มอีกแค่ สิบถึงยี่สิบ บาทคุณอาจจะสบายใจกว่าเพื่อความสะดวกสบายให้คิดอย่างนั้นนะส่วนลูกแบดลูกแบดเนี่ยต้นทุนแต่ละคนมันไม่เท่ากันอยู่แล้วฮะอย่างผมอ่ะเป็นเจ้าของร้านค้าเราก็จะลูกแบดที่ต่ำที่สุดถูกไหมเราก็รับโดยตรงเนาะแต่คนจัดก๊วนที่อื่นเนี่ยเขาต้องรับจากเราอีกทอดหนึ่งเขาก็ต้องบวกไปเนาะอันนี้ก็ต้องเข้าใจอย่างเราคิดค่าลูกสิบห้าบาทเขาอาจจะคิดสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดบาทเพราะต้นทุนแต่ละคนมันไม่เท่ากันสบายใจที่ไหนก็ไปตีที่นั่นจะได้ไม่ต้องเฮ้ยอันนี้ตรงนี้แพงตรงนั้นแพงก็ถ้าไม่ชอบก็แค่ไม่ต้องไปเนาะสำหรับการตีก๊วนก็เพื่อนๆเคยเจอปัญหาอะไรบ้างก็สามารถแนะนำผมได้เนาะนอกเหนือจากที่ผมพูดไปเนาะเพื่อทุกคนจะได้เข้าใจกันทั้งหลายๆฝ่ายนะแล้วเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปอะไรอีกก็สามารถ inbox หรือคอมเมนต์หรืออะไรก็ได้ฮะให้ผมรู้สึกเอ้ยคุณอยากได้ความรู้นี้นะเดี๋ยวผมจะพยายามเสนอเป็นวิดีโอให้คุณได้เข้าใจง่ายๆขึ้นนะครับ enjoy กับการตีก๊วนนะฮะถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องไปอีกเนาะไปหาก๊วนที่มันเหมาะสมกับเราหาไปเรื่อยๆมันต้องมีสักก๊วนแหละที่มันเหมาะสมกับเราแต่ถ้ามันไม่มีจริงๆบางทีเราต้องย้อนกลับมาดูตัวเองว่าเอ้ยเราผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่าที่ก๊วนหลายๆก๊วนไม่ยอมรับเราเพราะว่าผมเคยเจอคนมือใหม่หลายๆคนไปตีก๊วนครั้งแรกแล้วก็ได้ความรู้สึกที่มัน fail มันรู้สึกไม่ดีอย่างเงี้ยแล้วก็เลิกตีก๊วนไปเลยหรืออาจจะเลิกตีแบดไปเลยบางทีเราเจอก๊วนกลุ่มเนี้ยมันอาจจะไม่ใช่แต่เจอก๊วนกลุ่มเนี้ยมันอาจจะใช่ก็ได้ฮะบางคนอาจจะชอบก๊วนคนมีอายุวัยรุ่นแล้วก็หลากหลายอะไรเงี้ยก็แล้วแต่เราเลือกสรรกันพยายามหาหลายๆก๊วนเผื่อจะเจอสิ่งที่ถูกใจที่สุดนะครับไม่อยากให้เลิกออกกำลังกายนะครับผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไล ค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ แล้วถ้าใครอยากจะสนับสนุนผมก็มีทาง Shopee Lazada Line Add แล้วก็เพจนะฮะ ติดต่อได้ทุกช่องทางเนาะก็สำหรับใครที่มาร้านนะฮะผมร้านเปิด สิบโมงครึ่งปิด ห้าทุ่มครึ่งนะฮะ ร้านอยู่ที่รามอินทราสามสิบเอ็ด แยก หก อยู่ตรงข้ามกับคอร์ตทัมนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะฮะ ถ้าจะเข้ามาร้านรบกวนโทรมาก่อนเนาะแล้วก็ตอนนี้ฮะ ร้านเรามีเครื่อง swing weight แล้วสามารถมาวัดไม้ได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะ หรือถ้าใครอยากจะช้อปปิ้งออนไลน์ ก็สามารถรูดบัตรเครดิตออนไลน์ได้ อยากจะสนับสนุนผมก็รบกวนอุดหนุนผมด้วยนะฮะผม วันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ